ฉันกินกลูต้าแม็กมาจะ1 ปีแล้วเนี่ยเป็นการรีวิวที่ยาวนานที่สุดในชีวิต6 เดือนก็แล้ว7 เดือนก็แล้วกินมาตั้งแต่หน้าเก่า ยันหน้าใหม่เพื่อที่จะกินหรือใครก็ตามที่จะให้คือกินทุกตัวไม่ต่ำกว่า100 เม็ดอะ กินครบ1 ปีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือมีข้อเสียข้อดียังไงบ้างซึ่งจะรีวิวตามจริงแล้วก็เร็วที่สุดนะครับอันนี้คือผิวตั้งที่ยังไม่ทาอะไรเลยนะทุกคนนะแค่ซื้อมาเยอะขนาดนี้อะ
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคนสวัสดีพลังสวัสดี everybody นะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเครื่องสำอางคนรวยนะครับทุกคนแต่ทุกคนจะเห็นปกคลิปก็อยู่แล้ววันนี้จะมาอัปเดตผิวหลังกินกลูต้าแม็กพีซีแล้วก็ Q10 นะครับครบ ปี ฉันกินกลูต้าแม็กมาจะ1 ปีแล้วเนี่ยเป็นการรีวิวที่ยาวนานที่สุดในชีวิตพูดให้มันดูแบบมีอะไรนะตอนที่มานั่งดูนะครับทุกคนว่าต้องมีรีวิวกลูต้าตัวไหนหรือเปล่าเนี่ย4 เดือนก็แล้ว5 เดือนก็แล้ว6 เดือนก็แล้ว7 เดือนก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าตั้งรีวิวกลูต้าแม็กเนี่ยและกินมันมาเกือบครบ1 ปีนะครับทุกคน1 ปีเลยนะแม่ นานไปพอนานไปวันนี้จะมาอัปเดตนะครับแล้วก็ไขข้อข้องใจว่าอะไรอุ้ยไขข้อข้องใจ มันไม่ใช่รายการทีวีแต่คือมาอัปเดตผิวแล้วกันว่ากินครบ1 ปีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือมีข้อเสียข้อดียังไงบ้างซึ่งจะรีวิวตามจริงแล้วก็เร็วที่สุดนะครับคือที่ลงทุนไปซื้อซองมาใหม่เพื่อที่จะให้คนเป็นเกณฑ์ที่มันสวยงามนะอ่ะทุกคนและนี่คือกลูต้าแม็กนะครับ by VIDA นะครับก็เข้าใจได้แหละว่าแบบ ก็เข้าใจได้แหละทุกคนว่าจริงๆแล้วกลูต้าแม็กอะเขาก็ต้องมีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์เพื่อทำการตลาดบ้างเพราะตอนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยโดนจ้างนะครับแต่ใครจะรู้เม็ดสีชมพู2 เม็ดนี้เนี่ยที่ได้กินทุกวันเช้าเย็นเนี่ยมันทำให้ตั้งมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ที่นั่งกินเพื่อหวังความขาวเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปกินเพื่อสุขภาพไปแล้วนะครับถ้าทุกคนได้เห็นคลิปที่เคยกินมาตั้งแต่หน้าเก่ายันหน้าใหม่เพื่อที่ทั้งกินหรือใครก็ตามที่จะให้ก็กินกลูต้าแม็กเพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามันจะกระจ่างใสจริงไหมและเนี่ยคือคำตอบ ที่ทุกคนเห็น คือผ่านไปประมาณ8 วันนะทุกคนนะตามสูตรที่บอกเลยและนั่นคือคำตอบนะครับกลูต้าแม็กมียอดขายอันดับ1ใน7-11นะครับทุกคนและต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ได้บังคับให้คุณไปซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าทำไมพี่แตงมันรีวิวบ่อยจังวะมันรีวิวฟอร์เตอร์ตลอดด้วยอะแล้วอยากลองจังเลยก็เดินเข้าไปเซเว่นเลยแล้วก็ลอง อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าพี่เบลล่าเนี่ยเป็นพรีเซนต์โอ้ยขอ พี่เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์สารสกัดเขานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นกลูต้าคุณภาพสูงมีแอลกลูต้าไทโอนนะครับสกัดจากส้มอะเซโรล่ามะเขือเทศเปลือกสนเมล็ดองุ่นเรียกได้ว่ามันครบมากๆถ้าคนที่อยากจะผิวกระจ่างใสขึ้นนะ แบบซองใหญ่30 เม็ด399นะครับซื้อได้ที่บูธทุกสาขาแต่ถ้าอยากลองเล็กก่อนเนี่ยก็สามารถซื้อแบบนี้ได้นะครับที่เซเว่น7แคปซูล99 บาทกลูต้าแม็กเนี่ยเป็นตำนานในเซเว่นนะครับขายมาแล้วก็7 ปีถ้าสรุปง่ายๆแบบสั้นๆเลยมันสามารถช่วยกระจ่างใสขึ้นลดจุดด่างดำลดการอักเสบของสิวปลอดภัยนะครับแต่จะแนะนำว่าจริงๆควรจะทานคู่กับตัวนี้ด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นตัวนี้ไหมนะซึ่งตั้งเคยรีวิวอยู่ไม่กี่ครั้งนะครับแต่จริงๆคนที่ชอบกินคือแม่ตั้ง ชอบน้ำเล็กผมไม่กินตลอดตัวนี้คือวีด้าคอลลาเจน Q10 นะครับแล้วก็ไปซื้อมาใหม่เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า มันดีมากจริงๆสามารถทาน 1-2 เม็ดนะครับควบคู่กับการกินกลูต้าแม็กได้เลย เม็ดจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ ซึ่งตัวนี้เคยรีวิวแล้วเหมือนกัน ที่เราชอบเนี่ยเพราะมันเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะทุกคน เป็นคอลลาเจนโมเลกุลที่มันเล็กมากๆ และโคเอนไซม์ Q10 มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันเลย ถ้าคุณกินตัวนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณได้กินผลไม้นะครับหลากหลายชนิดมากๆบอกกับคนไม่ชอบกินผักผลไม้ แต่ที่อยากกินในช่วงแรกแบบคอลลาเจนแบบ boost นะครับก็กินแบบ2เม็ดได้เลย อันนี้ผิวชุ่มชื้นมากๆนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนเห็นคลิปเนี่ยนะกินมา100 เม็ดนะทุกคน คือกินทุกตัวไม่ต่ำกว่า100 เม็ดอะมาก่อน อะไรที่เกี่ยวกับการกินเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแบบมันมีความเสี่ยงเว้ย แต่ตัวนี้ตัวที่ต้องกินแบบบ่อยจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองตัวเองแล้วไม่มีความเสี่ยงแล้วอะถ้าผิวใสนะครับชุ่มชื้นเป็นธรรมชาติด้วยเป็นคนที่มันเล็กมันก็ได้ดูดซึมเร็วนะครับแหมพี่ต้องรีวิวน้อยมากมันรีวิวดีไม่เห็นมีคนพูดถึงเขาขายดีมากตัวเนี้ยบอกให้รางวัลการันตีในวัสันด้วยเนี่ยไม่รู้ดิและสุดท้ายคือตัวนี้คือที่เราแนะนำซื้อเป็นกระปุกไปเลยนะอันนี้คือวิดาวิซีนะครับ acerola cherry แล้วก็คามูคามูมันคืออะไรอะงงกันตัวนี้เคยกินไปแล้ว100 เม็ด 2 เม็ดเริ่ม เห็นปะคือจะกินมาจริงๆนะเว้ย ตัวนี้นะครับมีวิตามินซีสูงมากๆ คือพวกนี้อ่ะไม่ต้องเอาสับอะไรเยอะสัตว์จริงๆชอบมากๆเลยตัดสินใจซื้อแล้วกินตัวนี้100 เม็ดนะทุกคน คือมี acerola cherry ที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และสารสกัดจากผลคามูคามูนะครับ ซึ่งเป็น superfood ในประเทศบราซิล ซึ่งได้ขนานนามว่าโอ้ มาซิยา King of วิตามินซีเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนั่นเอง หลักๆใครเป็นหวัดง่ายนะครับเป็นภูมิแพ้หรือชอบเป็นสิวอักเสบบ่อยๆเอาตัวเนี้ย2 เม็ดเหมือนกันผิวจะแบบเปล่งปลั่งนะครับกระปุกเนี้ย60 เม็ดทุกคนว่ากี่บาท รู้ได้ไงอะ189นะครับขายที่วัสดุถูกมากทุกคนถ้าถามว่ากินอะไรก่อนดีตัวนี้นะครับแบบแรกเลยอันนี้คุณต้องมีติดบ้านเลยจากนั้นนะซื้อเอานี้มากินเพิ่มคือจริงมากินคู่กันมาเสิร์ฟกันดีอยู่แล้วทุกคนแล้วก็กินตัวนี้นะครับอย่างน้อย2 เม็ดอาจจะแบบ2 วันครั้ง3 วันครั้งนี้ก็ได้คือมันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันจริงแต่ละสูตรแต่ทำไว้ให้หมดแล้วแล้ววันนี้เอาจริงว่าต้องไม่เคยกล้าที่จะให้เห็นผิวจริงๆนะแต่ว่าวันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรทั้งสิ้นเลยอันนี้คือผิวตั้งที่ยังไม่ทาอะไรเลยนะทุกคนนะทุกคนเห็นปะว่าถ้าเรารู้จักกันมาแต่วันแรกอันนี้คือผิวที่ตั้งกล้าพูดว่ามันใสขึ้นจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยมันใสแบบมันใสขึ้นจริงๆเว้ยแล้วดูนี่นะทุกคนดู เนี่ยอันนี้ก็ผิวตั้งจริงๆนะดูดิ ผิวตั้งใสขึ้นขนาดนี้ได้ยังไงวะทั้งที่เมื่อก่อนอะทุกคนตั้งเป็นคนที่ผิวคล้ำมากๆนะตั้งไม่ได้บอกว่าตั้งขาวทั้งหมดทั้งมวลแบบขาวสุดๆมาจากพวกนี้นะทุกคนแต่ว่าตั้งจะบอกว่าการดูแลผิวของแตงอะมันทำให้แตงเห็นว่าแบบเราอยากได้อะไรเราต้องทำแบบนั้นเว้ยก็อยากได้ผลที่ดีแตงก็ออกกำลังกายก็อยากได้ผิวที่มันสวยแตงกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันทำให้ผิวทั้งมันดีขึ้นจริงๆหรือคิดตัวที่มันควบคู่และเห็นผลจริงๆคือทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นได้แค่เราทำไปทุกคนทุกคนไม่ต้องมองว่ากูฉันหน้าตาไม่ดีแต่ไม่ได้บอกว่าคนผิวดำไม่ดีนะหรือคนผิวคล้ำไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวนี้หมดยุคบูลลี่หมดยุค beauty standard แล้วแต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยโหผิวคล้ำสกปรกว่ะเราห้ามความคิดใครไม่ได้แต่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่แต่ว่าแค่นั้นพอแล้วนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ต้องรู้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบร่างกายตัวเองในบางจุดเราเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่ชอบขนาดนั้นไม่ต้องพยายามยอมรับตัวเองว่า เฮ้ยฉันชอบว่ะฉันต้องรักตัวเองดีวะถ้าไม่ชอบก็แค่เปลี่ยนแต่ต้องเปลี่ยนอย่างสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็อย่าเปลี่ยนจนเยอะจนเกินไปที่จนไม่ใช่ตัวเองเลยจุดไหนที่มีความสุขไปอยู่ในจุดนั้นนะครับแต่ถ้าจุดไหนรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขเลยออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนพลังบวกตรงนี้สำคัญมากๆเลือกในสิ่งที่มันคิดว่าดีที่สุดให้กับตัวเองไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับถามว่าได้กินต่อไปไหมก็คงกินต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็มาอัปเดตทุกคนดูตลอดนะครับทุกคนนะแต่ถ้าวันนึงได้เปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีละกันแต่ตอนนี้ไม่มีใครจะเปลี่ยนเลยเพราะว่า ฉันซื้อมาเยอะขนาดนี้อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับที่มีพลังบวกและกำลังใจให้กันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ